สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2565 นี้ เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอด Line ID มาได้ที่ user boopaya 59เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Lover Seven of Wands Chariot King ถือดาบ2ถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ The Fool 6ดาบ The Moon The Temperance นะครับไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่9ถ้วยอิทธิพลใต้สำรับคือไพ่ Three of Swords เกิดขึ้นไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณเองได้เป็นไพ่7ไม้7ไม้เนี่ยก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก่อนแปลว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมี power มี energy กับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจมุ่งหน้านะครับสู่ความสำเร็จความสำเร็จของคุณอยู่ใกล้แค่เอื้อมแล้วนะครับถ้าตัวคุณเองคิดหรือทำสิ่งใดอยู่แต่มันเกิดลักษณะของปัญหาหรืออุปสรรคที่อาจจะรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่สำเร็จ เราก็อาจจะต้องรู้ไว้เลยว่าอีกไม่นานมันกำลังสำเร็จแล้วนะครับหรือพูดง่ายคือตอนนี้คุณกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จกับสิ่งที่คุณนั้น ตั้งจุดหมายเป้าหมายเอาไว้เนี่ยมันกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้ให้คุณใช้เวลากับการอดทนการรอคอยแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในไม่ช้านะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งจนเกินไปเพราะไพ่ใบนี้ด้านที่เสียแปลว่าอาจจะรีบแล้วก็เร่งเกินไปบางทีคุณอาจจะเขาเรียกว่าสู้ทุกวิถีทางเกินไปมันอาจจะไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องเพราะบางทีแล้วการที่เราสู้มากเกินไปเนี่ยมันใช้อารมณ์เหนือเหตุผลมันก็อาจจะทำให้ตัวเราเนี่ยขาดสติในการยับยั้งชั่งใจกับบางสิ่งบางอย่างแล้วก็ทำให้เกิดผลลัพธ์สิ่งที่มันเป็นตรงกันข้ามได้ดังนั้นเนี่ยคือไพ่7ไม้มาเนี่ยมันก็ดีครึ่งเสียครึ่งดังนั้นก็อย่า คิดหรือทำอะไรโดยการขาดเหตุผลนะครับใช้สติในการไตร่ตรองแล้วตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จกับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ในช่วงของเดือนนี้นะครับคุณอาจจะมีแนวโน้มในทิศทางของการเปลี่ยนแปลง นะการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อาจจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยการเปลี่ยนแปลงการทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงไลฟ์สไตล์อะไรก็แล้วแต่แต่มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ร้ายเนี่ยกลายเป็นดีได้ถ้าเรารู้จักปรับมุมมองในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของเราด้วยเราพยายามตกผลึกคิดอะไรเนี่ยควรต้องอยู่ในที่ของเราเงียบๆสักพักหนึ่งแล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จดีกว่านะครับดีกว่าการที่เราแบบเหมือนไปอะไรกับคนอื่นมากเกินไปไพ่บอกว่า Nine of Cups เนี่ยพยายามมีความสุขอยู่ในท่ามกลางความรู้สึกของตัวเราเอง แต่ไม่ใช่การจมอยู่ในอดีตนะครับมันเป็นการมองการไกลในอนาคตแต่มันเป็นการมองการไกลในลักษณะที่เป็นการปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งดีๆเปิดโลกในอีกมุมมองหนึ่งนะครับที่มันเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับมองในทางมุมบวกมากขึ้นมีไพ่ The Fool ด้วย The Fool นะครับเป็นไพ่ของการปล่อยวางไพ่ของอิสระไพ่ของ Freedom การคิดการตัดสินใจอะไรแบบเนี้ยมักจะเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีในการเปิดโลกการเปิดกว้างกับในเรื่องของทัศนคติเพราะว่าไพ่ The Fool เนี่ยเท่าที่ดูคือไพ่ของการเดินทางไกลก็ได้บางคนอาจจะเดินทางไปเที่ยวนะครับเปิดหูเปิดตาไปต่างจังหวัดบางคนก็ไปต่างประเทศเลยก็ได้เช่นกันและมักจะไปในลักษณะของการท่องเที่ยวด้วยเพราะ The Fool เนี่ยเป็นการเดินทางไกลที่เป็นอิสระไม่ได้ผูกมัดนะครับถ้าเป็น Chariot อันนั้นจะเป็นการเดินทางไกลแบบการเดินทางในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายแต่ The Fool เป็นการเดินทางไกลน่าจะเป็นการแบบเปิดหูเปิดตาการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ครับเป็นอิสระต่อใจมากกว่าที่ไม่ได้มีการงานอะไรมาผูกมัดผูกติดกับเราเป็นการเดินทางที่มันเป็นการพักผ่อนหย่อนใจหรือการที่เราได้ healing ตัวเองนะครับประสบความสำเร็จที่ดีแบบนี้มันเป็นสิ่งที่เปิดรับพลังงานในด้านมุมบวกแล้วจักรวาลเขาจะให้ รางวัลกับตัวเราถ้าเราพยายามมองโลกในแง่ดีเราจะได้รับพลังงานจากจักรวาลกับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีการมองโลกในแง่ดีเนี่ยนะครับมันจะทำให้ความรู้สึกดีทั้งตัวเราและผู้ที่อยู่ใกล้เราด้วยแต่ถ้าเรามีพลังงานในด้านลบหรือเราซึมซับพลังงานจากคนอื่นในด้านลบมากเกินไปมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยหล่อหลอมแล้วก็เป็นในตัวของเราในทางมุมลบเหมือนกันอย่างที่เขาบอกว่าเราอยู่ในสภาวะแวดล้อมดีเราจะถูกหล่อหลอมมาเป็นคนดีแต่ถ้าเราอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่แย่เราจะถูกดึงดูดพลังงานด้านลบเนี่ยเข้ามาจากตัวเองตลอดเวลาเราก็จะมองคนอื่นในแง่ลบเสมอดังนั้นเนี่ยคุณลองคิดเอาถ้าเรามองมุมบวกใครก็อยากเข้าหาเราแต่ถ้าเราเป็นเนกาทีฟใครก็อยากวิ่งออกจากเราเพราะอะไรอยู่กับเรามีแต่คุยเรื่องแต่ปัญหาคุยแต่เรื่อง ยากแค้นแสนเข็ญไม่มีใครอยากอยู่กับเราหรอกนะครับแบบนั้นเป็นต้นแต่ถ้าเราพยายามคุยแต่เรื่องดีๆคุยแต่เรื่องอนาคตคุยแต่เรื่องที่มันเป็นแบบเหมือน แต่บางทีคุยแบบนี้บางทีมันก็มีขีดจำกัดบางทีเราไปคุยในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่อยากรู้ไปคุยในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ได้เห็นพ้องต้องกันกับเราบางทีเขาก็ไม่อินนะอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็อย่าจับมาเป็นประเด็นเกินไปเนาะเราก็เอาพอดิบพอดีแล้วกันมันก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนกับเสริมสร้างให้ตัวเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ดีกว่าด้วยเพราะเรารู้จักเปิดรับเปิดกว้างแล้วก็ผ่อนคลายนะครับมันจะทำให้เรารีแลกซ์มากขึ้นกับในเรื่องของตัวตนของตัวเราเองมากขึ้นเนาะ ในช่วงของเดือนนี้นะครับควรจะต้องปล่อยวางในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกให้เยอะๆสักนิดนึงเพราะมันมีไพ่เนกาทีฟขึ้นมาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไพ่ใบนี้จะทำให้จริตของเราเสียคำว่าจริตแปลว่าอะไรจริตแปลว่าตัวตนความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เรานึกคิดน่ะมันอาจจะมีการเสียจริตลงไปได้คือขาดความมั่นใจอะครับประมาณนั้นเพราะไพ่The Moon มันคือความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนคลุมเครือความรู้สึกที่ทั้งให้กำลังใจตัวเองมากเกินไปและหลอกตัวเองมากเกินไปนะครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยไพ่ The Moon มันคือไพ่ของสัญชาตญาณที่อาจจะปลุกเร้าในเรื่องของความรู้สึกที่เราคิดลบคิดมากไปแต่มันมีไพ่แก้ขึ้นมาคือไพ่ Six of Swords Six of Swords คือการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ว่าถ้าตัวคุณเองเนี่ยปล่อยวางความรู้สึกเนกาทีฟตรงนี้ไปมันจะทำให้เราอะสามารถฟื้นฟูจิตใจเป็นแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นสามารถที่เราจะมองโลกในมุมบวกอย่างที่บอกว่าถ้าเรารักตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็พยายามตกผลึกด้วยตัวเองเปิดหูเปิดตานะครับท่องเที่ยวบ้างแล้วพยายามแบบรับพลังงานในมุมบวกมากๆเนี่ยมันจะเป็นเกราะป้องกันที่เราอ่ะจะไม่ได้คิดมากวิตกกังวลแบบที่เป็นเพราะว่าตอนนี้เราอาจจะมีภาวะความรู้สึกบางคนอาจจะติดซึมเศร้าบ้างนะครับหรือบางคนอาจจะมีความรู้สึกที่คาดหวังอะไรแล้วมักจะไม่เป็นใจแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันเสียหมดนะครับเพราะเราเอาอารมณ์ความรู้สึกของการผูกติดในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันไม่โอเคเนี่ยเข้ามาคิดแล้วก็วนซ้ำวนแล้ววนอีกวนเวียนอยู่ในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆที่ยังเนกาทีฟอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราปล่อยวางเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังปล่อยวางดาบเนี่ยเป็นตัวแทนของอุปสรรคมันเป็นตัวแทนของปัญหาถ้าเราจับดาบแปลว่าเราจับอุปสรรคปัญหาสังเกตดูไพ่ใบนี้คือคิงถือดาบมันแปลว่าเราจับดาบแบบนี้แปลว่าเราต้องต่อสู้เราต้องดิ้นรนแต่มีโอกาสชนะเพราะคิงถือดาบเป็นสุดยอดแห่ง ผู้ที่แก้ไขปัญหาได้เก่งไงจริงๆใบนี้ยังหมายถึงศาลยุติธรรมตุลาการอะไรแบบนี้ครับ มันหมายถึงผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็ได้อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดลักษณะของตัวเราเองแปลว่าเราจะมีภาระที่ต้องแบกรับนะครับกับองค์กรถ้าเป็นในเรื่องของการงานคุณอาจจะเหนื่อยหนักแบกภาระเพราะมันมีไพ่ใบนี้ด้วย Seven of Wands งานอาจจะสุมงานอาจจะเหนื่อยงานอาจจะเทมาที่เราบ้างนะครับในช่วงระยะเวลานี้เราอาจจะรู้สึกเหมือนกับมีความรู้สึกที่เหนื่อยแล้วก็หนักแล้วก็มีความรู้สึกผิดหวังในบางครั้งบางคราวจาก Three of Swords เกิดขึ้น Three of Swords เนี่ยแปลว่าเราอาจจะถูกหักหลังนะครับหรือเราอาจจะมีประเด็นมีปัญหากับคนอื่นได้ไพ่สามดาบเนี่ยแปลว่าถูกหักหลังก็ได้หรือแปลว่าผิดหวังก็ได้นะครับยิ่งมาพร้อมกับ The Moon คุณอาจจะ ค่อนข้างแบบตั้งกำแพงกับตัวเองอะไว้สูงพอสมควรเพราะเราอาจจะรู้สึกว่าเราเจ็บมาเราแบบยังรู้สึกว่าไม่โอเคกับความรู้สึกแล้วถ้าเกิดเรามาปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นมันจะทำให้เราเหมือนกับยังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจแต่ถ้าเรารู้จักที่จะปล่อยวางจากไพ่ Six of Swords เนี่ยคุณจะสามารถหลุดพ้นจากปัญหาได้จริงๆแล้วในช่วงของเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะมีการถูกหลอกถูกโกงหรือมีประเด็นมีปัญหากับบุคคลอื่นถูกใส่ร้ายถูกป้ายสีได้แต่มันก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะครับเพราะคุณอาจจะเจอคนที่ไม่ดีกับคุณก็จริงนะ แต่ไพ่เนี่ยขึ้น Two of Cups แล้วก็เป็นไพ่ The Lover มาด้วยนะ แปลว่าถ้าเกิดคุณรู้จักที่จะปล่อยวางแล้วก็สมดุลแล้วก็ balance คือคุณอย่าปิดประตูนะครับสมมติว่าใครที่ ได้รับความรู้สึกที่แบบขาดความไว้วางใจจากบุคคลอื่นแล้ว แล้วเราก็ปิดประตูว่าทุกคนอ่ะไม่ดีไปซะหมดแบบนั้นอ่ะมันก็ไม่ใช่เนาะเราก็ดูห่างๆได้นี่ครับเราก็ลองคบไปดูก็ได้ นิสัยความรู้สึกสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่อคติตั้งแต่แรกอ่ะยังไงซะเราก็สามารถที่จะเรียนรู้กันได้ปรับกันได้นะครับบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ชอบหน้าเขาไม่โอเคต่อเขาแต่พอเขามาปฏิสัมพันธ์เขากลับดีกับเรากว่าที่คิดผมเคยเป็นเหมือนกันเป็นคนที่ระแวงเป็นคนที่คิดมากนะครับเหมือนแบบเห็นคนนี้แล้วไม่ค่อยถูกชะตาแต่ปรากฏว่า 3-4 ปีผ่านไปเขากลับดีกับเรา แปลว่าเรามองเขาทั้งหมดกับสิ่งที่เราคิดมันฉาบฉวยอ่ะมันคือความรู้สึกที่เราคิดผิดเหรอ มันก็เป็นไปได้เห็นไหมเราไม่ถูกชะตากับเขาตั้งแต่แรกไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดีแต่เราอ่ะคิดเอาเองนะครับพูดง่ายๆคือเราคิดเอาเองดังนั้นเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าอะไรที่ไม่เห็นกับตาไม่ได้ยินกับหูแล้วก็ไม่ได้สัมผัสกับตัวเองนะครับอย่าเชื่อตามสัญชาตญาณตัวเองเกินไปเพราะ The Moon มันคือการเข้าข้างตัวเองนะครับคิดว่าเนี่ยคนเนี้ยต้องแบบนี้แน่ๆเลยมันไม่ดีหรอกคนเนี้ยมันเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยคือสิ่งที่เรา ตัดสินคนอื่น ผมก็เคยเป็นนะครับ ขนาดตอนนี้ก็ยังเป็นบ้างแต่พยายามเปิดใจยอมรับลองดูไปก่อนแบบนั้นแต่ก็ยังติดระแวงอยู่นิดๆก็ยังไม่เชื่อ 100% ก็ยังมีความคิดแบบนั้นเป็นอยู่เหมือนกันเห็นไหมครับแต่ประโยชน์ของไพ่การอ่านการดูประสบการณ์เนี่ย มันสอนเราเยอะนะครับผมถึงได้มาถึงขั้นนี้ได้ก็เพราะว่าประสบการณ์มันสอนและเราต่อยอดการพัฒนาเองเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันยังมีมิตรแท้มันยังมีคนคอยช่วยเหลือเราได้ยังมีคนคอยที่ยังเป็นห่วงกับเราเห็นไหมครับผู้ชายคนเนี้ยการเทน้ำเขาให้ผู้หญิงคนเนี้ยมันคือการเสียสละแต่ตามหน้าไพ่ดูเหมือนง่ายมากเลยแค่เทน้ำใครก็ไม่อยากได้หรอกน้ำถ้าสมมติว่าน้ำนี้มันคือน้ำทิพย์ล่ะ คุณลองคิดเอาว่ามันดีไหม เขาไพ่เนี่ยมันคือเราอย่าแปลตรงๆเราต้องเอาปริศนาจริงๆมันเป็นได้ตั้งแต่เรื่องเล็กๆจนเรื่องใหญ่โตนะครับการเสียสละในที่เนี้ยนะครับมันคือการเสียสละที่ยิ่งใหญ่นะถ้าตามหน้าไพ่เนี่ย2ถ้วยเนี่ยนะครับแล้วก็ไพ่ The Lover คืออะไรหมายถึงคนที่เข้าขากับเราคนที่ยังแบบคอยเชื่อใจเราอะในวันที่เราไม่โอเคหรือวันที่เราไม่เหลือใครอะยังมีคนคอยช่วยเหลือเราไงบางทีคุณถูกหลอกถูกโกงแต่มีคนมายังมีคนที่ยังเชื่อคุณยังให้การสนับสนุนและยังเตือนคุณได้อะเห็นไหมไพ่อะมันยังบอกว่ามันยังมีไงยังมีหุ้นส่วนบางคนที่ยังดีกับเราบางคนไม่ดีมันก็เรื่องของคนนั้นไปเราอย่าตัดสินว่าทุกคนไม่ดีหมดแบบนั้นเป็นต้นเนาะอะไรประมาณนี้นะครับก็ใช้เวลากับการไตร่ตรองตรึกตรองดูนะครับไพ่บอกว่าคนดีก็มีคนไม่ดีก็มีนะครับแต่อย่าเพิ่งตัดสินเมื่อเราเห็นหรือเราคิดไปเองแบบนั้นเป็นต้นต้องรอดูจังหวะรอดูโอกาสนะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าเราอาจจะเหนื่อยกับการแบกภาระแต่เราก็อาจจะมีผลงานหรือเราอาจจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เพราะไพ่คิงถือดาบแปลว่าการควบคุมสถานการณ์ได้เป็นปกติดีนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกว่ามีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายด้วยนะครับ The Temperance บางคนอาจจะต้องไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลมีการโยกย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยหรือเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้เช่นกันการย้ายครั้งนี้จะเป็นการย้ายในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นหรือไปท่องเที่ยวก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับกับไพ่ The Fool คือการท่องเที่ยวหรือจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่การเงินไพ่การเงินไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวเรามาดูไพ่การเงินกันต่อนะครับ ขอไพ่การเงินให้กับชาวพิจิกแล้วก็ลัคนาพิจิกด้วยนะครับ ไพ่การเงินนะครับใบแรกได้เป็นไพ่ Justice แล้วก็ไพ่1เหรียญ แล้วก็ไพ่10ดาบโอเคครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับว่าคุณกำลังจะมีแนวโน้มของการเงินที่ดีขึ้นจากไพ่1เหรียญ1เหรียญเนี่ยแปลว่าเงินก้อนใหญ่แปลว่าเงินก้อนโตมีโอกาสที่จะได้เงินที่มันเป็นลักษณะของการได้จากอสังหาริมทรัพย์ก็ได้หรือในเรื่องของการขายบ้านขาย ที่ดินขายคอนโดอะไรแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสการเงินสะพัดค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับแต่มีไพ่10ดาบกับไพ่ Justice มารู้จัก balance แล้วก็สมดุลนิดนึง10ดาบแปลว่าอาจจะมีเยอะแต่อาจจะไม่เหลือเลยก็ได้เพราะ10ดาบมันว่าการจบสิ้นแปลว่าถ้าเกิดคุณมีเยอะแล้วคุณใช้เยอะมันก็จบมันก็ไม่มีมันก็ขาดสภาพคล่องได้เหมือนกันเนาะ ไพ่ Justice เตือนมาบอกว่า balance รายรับรายจ่ายนิดนึงเนาะการเงินถือว่าดีมากอย่าดราม่านะครับการเงินดีแล้วแต่การ เราต้องบริหารจัดการเรื่องของรายรับแล้วก็รายจ่ายด้วยเช่นกันเนาะเพราะไม่งั้นเงินคุณก็หมดได้นะจากไพ่10ดาบทีนี้เรามาดูโชคลาภกันบ้างนะครับขอไพ่โชคลาภให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกด้วยนะครับไพ่ใบแรกที่ตกลงมาได้เป็นอัศวินถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ Five of Swords ไพ่ Eight of Swords ลาภลอยค่อนข้างไม่มีเลยนะครับลาภลอยน้อยมากเลยแทบไม่มีเลยแต่มันจะมีโชคลาภกับลักษณะของการที่ตัวคุณเองอาจจะต้องแย่งชิงนะครับถามว่าแย่งชิงคืออะไรหมายความว่าสมมติใครทำธุรกิจในเรื่องของการทำ Delivery คุณต้องส่งเร็วแล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีนะครับส่วนใครที่ ทำงานในลักษณะของการที่อาจจะ มองไม่เห็นหนทางในช่วงนี้อาจจะมีโอกาสมีแสงสว่างทำให้ตัวคุณมองเห็นในสิ่งที่ควรจะมองเห็นได้ประสบความสำเร็จได้อะไรที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาจะสามารถคลี่คลายได้นะครับอันนี้มันเป็นโชคเป็นลาภในลักษณะของสิ่งต่างๆเหล่านั้นหรือมีลาภจากการเดินทางไกลการติดต่อการสื่อสารการเจรจานะครับจะเป็นผลที่ดีกว่าเนาะส่วนลาภลอยน้อยมากหรือแทบไม่มีเลยบริหารความเสี่ยงด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยากลงทุนสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ